The Scholar Talk in Education. Podcast by Ed Admin KKU.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Scholar Talk in Education พื้นที่แห่งการเรียนรู้เพื่อยกระดับความคิดและชีวิตมุมมองของการศึกษา วันนี้อยู่กับผมธนชัยสถาพรสุขครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า ตลอดระยะเวลา 10-20 ปี ที่เรานั่งเรียนในห้องเรียน เราเรียนเรื่องสมการทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน เราเรียนประวัติศาสตร์โลก เราเรียนเรื่องโครงสร้างอะตอม แต่ทำไมเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดอย่างเรื่องการเงิน ที่เราใช้จ่ายในทุกๆวัน กลับเป็นวิชาที่เราแทบไม่เคยถูกสอนอย่างจริงจังเลย วันนี้ The Scholar Talk อยากชวนทุกคนมาลงทะเบียนเรียนในวิชาชีวิตที่สำคัญที่สุดวิชาหนึ่ง กับหนังสือที่เปรียบเสมือนตำราพื้นฐานเล่มแรกสำหรับคนอยากมีชีวิตการเงินที่ดี หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า Money 101 เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสมบูรณ์ โดยโค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์ หรือ The Money Coach นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงยกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา และมีความเกี่ยวข้องกับการศึกษาในบ้านเราอย่างไร ในแวดวงของการศึกษานะครับ เราจะมักพูดถึง lifelong learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตใช่ไหมครับ แต่ในเรื่องของทักษะทางด้านการเงิน หัวใจสำคัญก็คือ financial literacy หรือความรู้ทางด้านการเงินนั่นเอง หนังสือ Money 101 เล่มนี้ไม่ใช่หนังสือที่สอนให้รวยเร็ว ไม่ใช่คัมภีร์เล่นหุ้นให้ได้กำไรพันล้าน แต่มันคือแบบเรียนกอไก่ขอไข่ทางด้านการเงิน ซึ่งจะปูพื้นฐานให้กับทุกๆท่าน ในเรื่องของความรู้ทางด้านการเงิน โค้ชหนุ่มเขียนเล่มนี้ขึ้นมา เพราะเห็นว่าปัญหาของคนไทยจำนวนมาก ป่วยทางด้านการเงิน ไม่ใช่เพราะหาเงินไม่เก่งนะครับ แต่เพราะบริหารเงินไม่เป็น และมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความรวย ประเด็นที่น่าสนใจมากที่หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำ นั่นก็คือคนส่วนใหญ่มักเอาเป้าหมายชีวิตของการเงินนำหน้าเป้าหมายชีวิตเสมอ เราอยากรวย อยากมี100 ล้าน แต่เราตอบไม่ได้ว่าถ้ามีเงินก้อนนั้นแล้วชีวิตของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไร ดังนั้นบทเรียนแรกจากหนังสือ Money 101 คือจงออกแบบเป้าหมายในชีวิตก่อน แล้วค่อยให้เป้าหมายทางการเงินมารับใช้ชีวิตแทน ทีนี้เรามาดูแก่นสำคัญที่หนังสือเล่มนี้สอนกันบ้างครับ ผมสรุปออกมาเป็น 3 ประเด็นหลักที่น่าสนใจที่เราเอาไปปรับใช้ได้ในทันที ประเด็นแรกเลยก็คือ ความเข้าใจผิดเรื่องรายได้กับความมั่งคั่ง ในหนังสือมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะครับ อยากให้คุณผู้ฟังได้ลองเปิดอ่านสักครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการเปรียบเทียบระหว่าง คุณหมอที่มีรายได้สูง กับพนักงานอัตราจ้างที่มีรายได้น้อย เรามักคิดว่าคุณหมอต้องรวยกว่าแน่นอนใช่ไหมครับ แต่ในเคสนี้ คุณหมอมีรายได้สูงมาก ทั้งผ่อนบ้านหรู รถหรู จนกระแสเงินสดติดลบทุกเดือน ในขณะที่พนักงานอัตราจ้าง รู้จักบริหารจัดการเงิน มีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือไปลงทุน สิ่งเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่า รายได้สูงไม่ได้แปลว่ามั่งคั่งนะครับ แต่การมีเงินเหลือต่างหากล่ะ คือตัวชี้วัดสุขภาพทางการเงินที่แท้จริง และประเด็นต่อมานะครับ ผมอยากให้ทุกท่านรู้จัก2คำศัพท์ที่สำคัญในโลกของการเงิน คำแรกเลยก็คือสภาพคล่อง หรือก็คือสภาพชีวิตการเงินของเรานั่นแหละครับ กับอีกคำหนึ่งนะครับ นั่นก็คือความมั่งคั่ง หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นสภาพคล่องที่สะสมออกมา จนกลายเป็นทรัพย์สินต่างๆ ก่อนที่เราจะไปฝันถึงอิสรภาพทางการเงินนะครับ หนังสือเล่มนี้จะบอกให้ทุกคนเนี่ยควรกลับมามองดูพื้นฐานก่อน นั่นก็คือสภาพคล่องของเรานั่นเอง ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการมีกิน มีใช้ ไม่ขาดมือ ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน เพื่อมาใช้จ่ายรายวัน แต่ถ้าวันนี้เรายังใช้เงินเดือนชนเดือน อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องการลงทุนที่ซับซ้อนนะครับ เอาตัวให้รอดก่อน แต่ถ้าวันนี้สภาพคล่องเราดี ความมั่งคั่งก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ ในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนเองเนี่ยหรือโค้ชหนุ่ม ยังเน้นย้ำเรื่อง 4 เป้าหมายพื้นฐานทางด้านการเงิน ที่ทุกคนควรจะทำให้ได้นะครับ มาลองฟังกันดูว่า เรามีเข้าสักเป้าสักข้อไหม ข้อ 1 มีรายได้เพียงพอเลี้ยงชีพ 2. เติมเต็มความสุขได้ตามสมควร 3. พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน มีเงินสำรองฉุกเฉินหรือเปล่า 4. มีความมั่นคงในบั้นปลายชีวิต ถ้าสามารถทำทั้ง 4 ข้อนี้ได้นะครับ ถือว่าคุณสอบผ่านวิชา Money 101 แล้วครับผม และประเด็นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือสมการความมั่งคั่ง คนทั่วไปมักใช้สมการโดยคำนวณรายได้ลบรายจ่าย เท่ากับเงินออม ซึ่งแน่นอนครับ หลายท่านอาจจะไม่เหลือเก็บเหลือออมเลย แต่คนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินจริงๆเนี่ย เขาจะใช้สมการรายได้ลบเงินออม เท่ากับรายจ่าย หรือก็คือหักออมไว้ก่อนเลย เหลือเท่าไหร่ค่อยใช้ ฟังดูซิมเพิลมากๆใช่ไหมครับ แต่นี่มันคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดมากๆ ในการเปลี่ยนชีวิตทางด้านการเงินของคุณผู้ฟังไปตลอดกาล ฟังมาถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังอาจจะถามว่า แล้วถ้าจะเริ่มตอนนี้เลยล่ะ ต้องทำยังไง ในฐานะรายการ The Scholar Talk in Education นะครับ ผมอยากจะชวนทุกท่านทำการบ้านส่งตัวเองครับ โดยอิงจากหนังสือเล่มนี้เลย 1. ลองตรวจสุขภาพทางการเงินของตัวเองนะครับ ลองจดบันทึกดูครับว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเงินเข้าเท่าไหร่ เงินออกเท่าไหร่ และที่สำคัญเงินหายไปไหน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยคือกระจกบานแรกที่จะสะท้อนนิสัยของการเงินของเรา 2. ตั้งเป้าหมายเงินสำรองฉุกเฉิน เราควรมีเงินสดสำรองไว้ประมาณ 6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือน เพื่อที่ว่าถ้าตกงานหรือป่วยเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีก 6 เดือน โดยไม่เดือดร้อนใคร ถ้าใครยังไม่มีก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมในการที่จะเริ่มต้นเก็บเงินสำรองฉุกเฉินตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ และ 3. เลิกสร้างหนี้จน ต้องแยกให้ออกก่อนครับว่า ระหว่างหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ เช่นการกู้ซื้อตึกแถวและปล่อยเช่า กับหนี้ที่กัดกินเงินของเรา เช่นผ่อนของฟุ่มเฟือย ผ่อนโทรศัพท์ราคาแพงๆ มีดอกเบี้ยแพงๆ การศึกษาเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนนะครับ แต่ชีวิตจริงจะสอนเราอย่างโหดร้าย ถ้าเราไม่รู้ทัน ชีวิตทางการเงินของเราก็จะแย่ลงทันที คุณผู้ฟังครับ หนังสือ Money 101 ของโค้ชหนุ่ม ไม่ใช่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเรื่องของวินัย และทัศนคติในการใช้ชีวิต การศึกษาที่ดี ไม่ใช่แค่มีความรู้เพื่อไปประกอบอาชีพหาเงินเท่านั้น แต่คือการมีความเฉลียวฉลาดที่จะรักษาและต่อยอดเงินนั้น เพื่อให้เรามีเวลาไปทำในสิ่งที่รัก และดูแลคนที่เรารักได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณรู้สึกว่าการเงินเป็นเรื่องยาก ผมอยากให้ลองหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันนะครับ เป็นเรื่องของการเงิน ใช้ภาษาที่อ่านและเข้าใจง่าย มีภาพประกอบ มีสถานการณ์จริง ให้ได้เห็นมุมมองที่เปลี่ยนไป และมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนอนาคตของคุณไปตลอดกาล สำหรับวันนี้เวลาของ The Scholar Talk in Education ก็หมดลงแล้วนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ไอเดียดีๆ ไปปรับใช้ในกระเป๋าสตางค์ตัวเองนะครับ ถ้าหากชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กด Follow กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ